5 บทเรียนชีวิตจากมหาเศรษฐีระดับโลก ความสำเร็จระดับโลกไม่ได้มาเพราะความบังเอิญ แต่มาจากบทเรียนและแนวคิดที่ถูกหล่อหลอมในทุกๆวัน วิดีโอนี้คือทางลัดให้คุณเรียนรู้จากคนสำเร็จระดับโลก มี 5 บทเรียนและจากใครบ้างไปฟังกันค่ะ บทเรียนที่ 1 อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะมันคือบทเรียนที่ดีที่สุด โดยแจ็คหม่าผู้ก่อตั้งอาลีบาบา แจ็คหม่าผู้ก่อตั้งอาลีบาบา เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของคนที่ไม่ยอมให้ความล้มเหลวมาขัดขวางความสำเร็จในชีวิต เขาเผชิญความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งการสอบตกในโรงเรียน การสมัครงานที่ถูกปฏิเสธกว่า 30 ครั้ง และความพยายามที่ไม่เป็นผลในหลายธุรกิจแรกเริ่ม แม้จะล้มเหลว แต่แจ็คหม่ากลับมองว่ามันคือโอกาสที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เขาเชื่อว่าความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุด ช่วยสอนให้เขาอดทน เข้าใจความผิดพลาด และเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต เมื่อก่อตั้งอาลีบาบา เขายังคงเจออุปสรรคมากมาย เช่น การหาทุน การแข่งกับบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ แต่ด้วยบทเรียนจากความล้มเหลวในอดีต เขาใช้สิ่งที่เรียนรู้เพื่อสร้างรากฐานธุรกิจที่แข็งแกร่ง และในที่สุดก็ทำให้อาลีบาบากลายเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลก บทเรียนจากแจ็คหม่าคือจงมองความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโต เพราะทุกความล้มเหลวคือก้าวสำคัญที่พาคุณไปสู่ความสำเร็จ บทเรียนที่ 2 สร้างมูลค่าเพิ่มให้ชีวิตผ่านการเรียนรู้ตลอดเวลา โดยบิลเกตผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft บิลเกตผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft เป็นตัวอย่างของการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่สร้างมูลค่าให้กับทั้งตัวเขาเองและโลกใบนี้ แม้จะเป็นมหาเศรษฐี เขายังคงใช้เวลาในแต่ละวันอ่านหนังสือและศึกษาหัวข้อใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี หรือปัญหาสังคม เขาเชื่อว่าการเรียนรู้คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด บิลเกตยังมีนิสัยจดบันทึกความคิดและบทเรียนจากหนังสือที่อ่านเพื่อสร้างมุมมองใหม่ๆ และแบ่งปันความรู้นั้นผ่านเกตโน้ต เว็บไซต์ส่วนตัวที่มีผู้อ่านทั่วโลก เขาแสดงให้เห็นว่าการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องช่วยให้เขามองเห็นโอกาสและแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ จากนิสัยนี้ เขาได้สร้างผลกระทบเชิงบวก เช่น การก่อตั้งมูลนิธิเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาสาธารณสุขและการศึกษาในระดับโลก บทเรียนจากบิลเกตคือการเรียนรู้ไม่เคยหยุดลง และมันคือกุญแจสำคัญในการพัฒนาตัวเองสร้างโอกาสและสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น บทเรียนที่ 3 คิดนอกกรอบและกล้าทำสิ่งใหม่ๆ โดยอีลอน มัสก์ นักธุรกิจและผู้บริหารเทสลาและ SpaceX อีลอน มัสก์ เป็นตัวแทนของคนที่ไม่ยอมถูกจำกัดด้วยกรอบความคิดเดิมๆ เขากล้าฝันถึงสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ และเปลี่ยนมันให้เป็นจริงผ่านเทสลา เขาพิสูจน์ให้โลกเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าสามารถเป็นอนาคตของการเดินทาง และ SpaceX กลายเป็นบริษัทเอกชนแห่งแรกที่ส่งมนุษย์สู่อวกาศได้สำเร็จ แนวคิดที่ทำให้เขาแตกต่างคือการตั้งคำถามกับวิธีการเดิมๆ และมองหาคำตอบใหม่ๆ เช่น เขามองว่าทำไมเราต้องยอมรับว่าการเดินทางสู่อวกาศแพง คำถามนี้นำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ และลดต้นทุนมหาศาล ความกล้าของอีลอน มัสก์ยังเห็นได้จากการเดินหน้าสร้างโครงการที่เปลี่ยนโลก เช่น ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ Solar City หรือ Hyperloop ระบบขนส่งแห่งอนาคต บทเรียนสำคัญจากเขาคือ หากคุณกล้าคิดนอกกรอบและไม่ยอมแพ้ต่อเสียงวิจารณ์ คุณอาจเป็นคนแรกที่เปลี่ยนความฝันเป็นความจริง และพาโลกก้าวสู่อนาคตใหม่ที่น่าทึ่ง บทเรียนที่ 4 บริหารเงินอย่างชาญฉลาด และมองการลงทุนระยะยาว โดยวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนและผู้บริหารเบิร์กไชร์ ฮาธเวย์ วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับตำนานและผู้บริหารเบิร์กไชร์ ฮาธเวย์แสดงให้เห็นว่าความมั่งคั่งที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชค แต่เกิดจากการบริหารเงินอย่างรอบคอบและการลงทุนระยะยาวที่ชาญฉลาด หลักการของวอร์เรน บัฟเฟตต์คือการลงทุนในธุรกิจที่เขาเข้าใจดี มีพื้นฐานแข็งแกร่งและศักยภาพเติบโตในระยะยาว เช่น การลงทุนในโคคาโคล่าและแอปเปิลที่ให้ผลตอบแทนมหาศาล แม้จะต้องรอคอยเป็นเวลาหลายสิบปี เขาเชื่อว่าการลงทุนที่ดีคือการซื้อหุ้นของบริษัทที่มีคุณค่าในราคาที่สมเหตุสมผล วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังเน้นความมีวินัยทางการเงิน เช่น การหลีกเลี่ยงหนี้สินที่ไม่จำเป็น และการใช้จ่ายเงินอย่างสมเหตุสมผล แม้จะเป็นมหาเศรษฐี เขายังคงอาศัยในบ้านหลังเดิมและใช้ชีวิตเรียบง่าย บทเรียนสำคัญจากวอร์เรน บัฟเฟตต์คือการอดทน วางแผนระยะยาว และมองการลงทุนเป็นการสร้างคุณค่า ไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน และบทเรียนที่ 5 แบ่งปันความสำเร็จกลับคืนสู่สังคม โดยแอนดรูว์ คาร์เนกีผู้ก่อตั้ง Carnegie Steel Company แอนดรูว์ คาร์เนกีผู้ก่อตั้ง Carnegie Steel Company เชื่อว่าความมั่งคั่งไม่ได้มีไว้เพื่อตนเอง แต่ควรถูกใช้เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคม เขาได้บริจาคทรัพย์สินส่วนใหญ่ของเขาเพื่อการกุศล โดยเฉพาะในด้านการศึกษาและวัฒนธรรม แอนดรูว์ คาร์เนกีเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างห้องสมุดสาธารณะกว่า 2,500 แห่งทั่วโลก เขามองว่าการให้ความรู้แก่คนรุ่นหลังเป็นวิธีการสร้างสังคมที่ยั่งยืน นอกจากนี้เขายังก่อตั้ง Carnegie Mellon University และสนับสนุนงานวิจัยในสาขาต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คน แนวคิด The Gospel of Wealth ของเขาแสดงถึงความเชื่อว่าผู้มั่งคั่งควรมีความรับผิดชอบในการช่วยเหลือสังคมผ่านทรัพยากรที่พวกเขามี บทเรียนจากแอนดรูว์ คาร์เนกีคือการใช้ความสำเร็จของเราเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น และสร้างมรดกทางคุณค่าที่อยู่เหนือกาลเวลา และทั้งหมดนี้คือ 5 บทเรียนชีวิตจากมหาเศรษฐีระดับโลก ซึ่งเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อย